ไม่รู้ก็1 ชั่วโมงอ่ะจับเวลาแล้วแต่พี่
ชั่วโมงครับ
ได้ผมได้หมดพี่จะทำผมก็ทำได้ใครชวนพี่หนุ่มเล่นได้นะ
ให้นะอ้น
สวัสดีครับผม PapahomeFighting ฮะวันนี้พอดี จริงๆไม่อยากออกมาตกปลานะ แต่มีน้าเขาท้าให้มาเล่นเกมผมยังไงผมก็ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะตกปลาก็ได้ตัว2ตัวบางทีก็แห้วนะ เกมของผมเป็นเกมจับฉลากจับว่าได้เหยื่ออะไรต้องตกใช้อันนั้นตกอย่างเดียว นายะครับผมนาอ้นฮะ2คน
ครับสวัสดีครับ
มีคนเขา
บอลนะ
เขาอยากลองดูวันนี้
ใคร
ใครนาอ้นเปล่านาอ้นเปล่า
ถามก่อนใคร
นาอ้นเปล่า
ผมวอนทุกวันครับ
น้าอ้นเลย
ผมบอกเลย
ผมก็เลยลองคิดเกมดูว่าเราจะ ใช้ จับฉลาก เป็นอย่างนี้ โดยที่การที่เราจะ จับเอาว่าเราจะใช้เหยื่อ อะไรในการตกปลา จะมีพวกปลั๊กมีลิ้นเหยื่อยางทรงกาแลนอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าใครจับได้อะไรก็จะใช้ เอาเท่าไหร่นะเวลา
1 ชั่วโมง
1ชั่วโมง เราจะเล่นตั้งแต่ตอนวันนี้วันนี้เป็นวันเก็บตกนะครับเก็บตกที่บ่อไลฟ์สไตล์นะครับ350 บาท นะครับเพราะเขาเคาะระฆังเราเริ่มเลยใช่ไหมดีไหมเอา
ได้ครับได้หมด
อย่าโดนปะกอก็พอ
อย่างนั้นเลยนะ อันนี้ผมไม่รู้นะ
เหมือนใบดำใบแดงเลย
เดี๋ยวเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูซ่อนไว้ซ่อนไว้
อันนี้
นะอ้น
ชั่วโมงที่2 หรือว่าไง
อ่ะผมให้นะอ้นเลือกผมอันหนึ่ง
นี่เลย
ขอบคุณครับอ่ะโอเค
น้าอ้น
จะมี
ไหนของผม
อันนี้
อ่ะโอเคพร้อมเปิดพร้อมกันนะครับ1 2 3ปึ๊บ อุ้ย
กันดี
โอ้โห
เฮ้ย
น้าอ้นอะไรน้าอ้นได้อะไรอุ้ยของผมได้ปลั๊กมีลิ้นอ่ะโอเคเว้ย
โอ้ยดีคอนแทค
หายแล้วปลายางแน่เลย
มาดูของน้าอ้น
อะไรอ่ะ ไม่มีลิ้นปลั๊กไม่มีลิ้น
ปลั๊กไม่มีลิ้นโอ้โหยูราแน่นอน ไหวไหม
ไหวดิ
ผมกลัวที่ไหนอ่ะ
นี่
ขอไม่เป็นปลายางเดียวพอ
ทำไมไม่มีใครได้ปลายางน้ำเช้า
ไปเยอะ อันนี้คือชั่วโมงแรกนะเราจะ
อ่ะชั่วโมงเดียวนะ
ไปจบกันที่9 โมง
ถือว่าเรามีคนอยากเล่นกับเราด้วยเยอะนะครับ
แต่ 1 ชั่วโมงเลยนะ
มันเหลืออะไรบ้างอ่ะ
อ่ะ เอาไหมป๋า
ป๋าอย่าเลย
ไม่เอาอ่ะ
เพราะป๋านี่ต้องโดน ปลั๊กกันดิ
อะไร
ปลั๊กไม่มีลิ้น
มาเสี่ยงไป
โอเคอ่ะมาครับ
จำที่ไงอย่างนี้
ปลายาง
ไหนโชว์หน่อย ปลายางน้ำเช้าด้วยนะครับ
น้ำเช้าหัว 7 กรัมนะเว้ย
ปลายางน้ำเช้าด้วย
อุ้ยตายแล้ว
เล่นไหมไม่เล่นตัดออก
เล่นครับ
โอเคใจถึงใจถึงโอเค
โอ้ตายแล้วนะครับ
วันนี้การตกปลาคือการพักผ่อนของแท้ใช่ไหมของแท้ใช่ไหม
ผมเลือกแล้วผมโดนอีนี่
นะโอนว่าไง
นี่เลือกแล้วครับ
โอเค
ผมได้แล้ว
ไหนอ่ะก็ดี
เฮ้ยใช้ตัวเดียวนะห้ามเปลี่ยนตัวนะ
นี่กระดี่นะครับ
ก็ดีโอเคของผม
ตัวเดียวตัวเดียว
มองห้ามเปลี่ยนเหยื่อ
ริวกิซาดีโอเคครับผม
เลือกแล้วเลือกเลย
วันนี้ก็อาจจะเสียงดังหน่อยของทั้งบ่อนะครับ
ใช่
โอเคครับผมไหนนะกิฟ
เอาแล้ว
ตัวไหนตัวไหน
นี่ครับนี่ครับ
ตัวนี้โอเค
ตัวนี้เลยนะ
โอเคตัวนี้แล้วนะ โอเคชั่วโมงนะ
ครับชั่วโมงครับ
โอเคขอบคุณครับ วันนี้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 29 คนนะครับ เกือบ30นี่คือเก็บตกในวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวรอเสียงระฆังรอเสียงสัญญาณนะครับ
เท่าไหร่ 100 กว่า
อ่ะโอเคเริ่มแล้วโอเคเอามาลุย
ขึ้นไป160หรือ170
เอาแล้วเอาผมตีพันกับนายาเลย ปลายางโดน ปลายางโดนอุ้ยนากิฟโดนแล้วปลายาง นู่นมาแล้วนากิฟมาแล้ว แรกนะครับ ปลายางน้ำเช้านะครับในวันเก็บตกนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ตอนนี้เราก็ต้องเชียร์ให้หลุด <laughs> ใจร้ายเกิน
ขึ้นไปแล้วดิ
ไปหรือเปล่าเอาขึ้นแล้วนี่
อ้าวนี่มีหลักฐานอยู่นี่อยู่ในคอ
นี่ โอเคหนึ่งแต้มเราสองคนว่าไงเนี่ย <laughs> ยังไงปลายางก็ยังเป็นเหยื่อ top hit นะ เป็นเหยื่อ basic นะใช่ไหมนะอ้น นะ
มาตรฐานเนี่ย
มือใหม่ก็คือปลายางอะนะ ใช่ พอเริ่มโปรแล้วก็จะต้องเป็นปลั๊ก ก็จะเสียตังค์เยอะขึ้น
ใช่ครับ
โปรหนักก็คือต้องทำขาด <laughs> นายะเคยทำอะไรขาดมั่ง
ขาดทุกอย่างเลยครับ
ทุกอย่าง
ปลายางครับวันนี้ งานบังคับที่เราไม่ถนัดด้วย
คือผู้ชนะ ตอนนี้ปลามันขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับก็กัดหลายอย่างเนาะกัดปลายางกัดแล้วแต่ว่า ใช่มันกัดทุกอย่าง
ยกเว้นกระดี
กระดีกัดคุณไปแล้วแล้วคุณก็ไม่ได้เอง
ยกเว้นกระดีครับ
<laughs> นี่คือผู้ชนะครับสุดยอดครับ ตอนแรกบอกว่าสงสัยจะแย่ที่ไหนได้รอดปลายางนะ
โอ้ แม่ไม่รู้จะโดนยังไงนะ
เนี่ย เห็นไหม นะครับ
ปลามันกัดดังกึ๊ก
ผมไม่โดนเลยนะครับ น้าอ้นโดนกัดไหม หนึ่งขน
โดนทีหนึ่งครับ
สองครับ
สองโดนสอง โดนทีเดียวแล้วก็ได้ตัวเลยใช่ไหมโอ้โหโอเคโอเค
แน่นอน 100%
ครับ
100%
ครับผม
โอเค challenge แรกก็ถือว่า นากิฟสุดยอดยกนิ้วโป้งให้นากิฟก่อน นะครับ น้าอ้น ดูนิ้วไหนโอเค
นิ้วโป้งนะ
ครับผมยังไม่ได้แต้มนะ หิวอ่ะ กินข้าวเหนียวไก่กันไหม เจ้าอร่อย Challenge ที่2ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ไหนกี่คน3คน ขอบคุณนักกิฟนะครับ ที่มาร่วมสนุก แกรอดไปแล้วนะโอเคคราวนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมมีเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่ง
นะโอนจับก่อน ได้ครับ
แต่คราวนี้เราจะให้โอน้อยออก เอาแบบ ให้คนที่ออกคนแรกนะครับแต่ปุ๊บสามารถแลกเหยื่อกับใครก็ได้ หรือ จะไม่แลกก็ได้หรือจะสั่งให้ใครแลกกับใครก็ได้นะภายใน3คนนี้โอเคไหมครับ
โอเคครับโอเคโอเคโอเค
เราเพิ่ม คำสั่ง น้าอ้นหัวเราะ น้าอ้นหัวเราะน้าอ้นหัวเราะอ่ะผมก่อน โอเค
คอมไว้
ผมปิดไว้ก่อนอ่ะผมยังไม่เห็นอ่ะ น้าอ้นละ น้าอ้นละอ่ะ ระยะ1อัน
นี้แล้วกัน
โอเคอันนี้ผมเก็บนะผมเก็บ น้อยออก
อ้าว
อ้าวตานายะเป็นคนสั่งครับ
เปิดครับ ผมต้องเห็นใช่ไหม
ไม่ต้องเห็น
ไม่เห็นนี่
ชอบหรือชอบหรือไม่ชอบถ้าไม่ชอบก็เปลี่ยนหรือสั่งให้ใครก็ได้
ตอนนี้เหรอ แต่ผมขอเปลี่ยนกันนะอ้นดีกว่าไหม
อยากเปลี่ยนกันนะอ้นโอเคสลับกัน
เอาแล้วพี่
เอาแล้ว
ลุมผมแล้ว
เปลี่ยนกันนะอ้นนะครับ
เอาของผมไป
อันนี้ไม่รู้
จบ
พร้อมผมขอดูที่นายะก่อนนายะอะไร
ปักมีลิ้นโอ
ปักมีลิ้นโอ้โห้
ย
น้าอ้นได้เลยครับน้าอ้น หัวเราะแบบนี้คือ
พยาง
ปลายางเอาแล้วขอปลายางชั่วโมงหนึ่ง
มันเล่นกูแล้ว
ก่อปลายางแบบไหนเอ่ย
ก็ยาง 2.5
โอเคยังตัวเล็กหน่อยแต่ต้องกอนะของผมนะ ก็ดีไมโคร จริงๆผมก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จกับ อะไรทั้งนั้นนะ อะไรที่เคยได้ก็คือจะถือว่าฟุกทั้งนั้นครับดวงทั้งนั้นดวงล้วนๆผม กระดี่นี่ก็อ้าว PE 0.6 ครับสายหน้า15 ปอนด์นะครับนี่ตัวเก็บของจริงเลย เก็บได้มั่งไม่ได้มั่งนะเดี๋ยวผมตั้งเพื่อความยุติธรรมนะครับผมจะตั้ง
ตอนนี้ยังมีความยุติธรรมอยู่
เหยื่อ อันนี้เป็น
ดีคอนแทคครับ
ดีคอนแทคนะครับปักมีลิ้นนะครับ
ปักมีลิ้น
ของน้าอ้นครับ
ปลาจราง
ปลายางอันนี้ทรงปลาซิวเลยนี่
ปลากระฉิว
อันนี้ได้มาจากไหนอันนี้
นยะครับให้มา
นายะแจกนะผมก็ได้มาตัวหนึ่งนะของผมเป็นกระดี่ อันนี้นะครับโอเค
โอเค
1 2 3เริ่มเลยครับผมนับถอยหลังนะครับ อุ้ยฝั่งนู้นฮะฝั่งนู้นโดนนะครับ กระดี่
Check it out. Check it out.
ไม่ได้ปลายยาง แล้วด้านนี้ก็เป็นระยะ เป็นดี นายะใช้ดีคอนแทคนะครับ ผมใช้กระดี่ มันก็ยังไม่เจอตัวนะ เฮ้ยมาแล้วครับโอ้โห ป๊าดดีคอนแทคดีคอนแทคครับโอ้โห โอ้โห โอ้มาแล้วดู ดีคอนแทคดีคอนแทค โอ้โห ดู เดี๋ยว ต้องวันนะติ๊กแล้ววันติ๊กช้อนแล้วขอบคุณนะติ๊กด้วยครับ นะก็เป็นน้ำใจของนักปลาด้วยนะครับช่วยกันช้อน ส่วนใหญ่เวลาใครทำหลุดเนี่ยผมจะเสียใจนะ แต่ถ้าตัวเนี้ย <laughs> หลุด <laughs> มาแล้วครับดีคอนแทคครับ แสดงว่ากัดทุกอย่างนะครับบอนี้นะปลากัดทุกอย่างนะ นี่มาโอ้โหตัวสวยเลยครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย อุ้ยเรียบร้อยโอ้โห ดีคอนแทคนะครับ โอ้โห
นี่ครับ
ผมถ่ายแค่นี้พอแล้วไม่เอาไม่ถ่ายแล้ว โกรธดูงอนดูนี่กับดีคอนแทคสีนี้ครับ
นี่ครับ
นี่
นี่ครับ นี่ครับ
สุดยอดครับผม
ยังไงครับผม โอเคครับ
ครับผมตอนนี้เดี๋ยวดูเวลาก่อน โอ้ต้องขยับนะ ตรงไหนไม่มีตัวเราขยับหานะนี่ครับตัวไซส์ใหญ่ด้วยเนาะโลกว่า
โลกว่าครับ
นะตอนเหลือเวลาอีก39 นาทีนะครับโอ้โห ลอยไปแล้วหนึ่งคนโอ้โห เอาเก็บปลาก่อนเลยครับ โอ้โหดู
แม่มาตีคู่กันด้วยว่ะ ไปเลย
ให้ยักษ์เก็บปลาก่อนเราหาปลาบ้างแล้ว โอ้โห ได้แต้มไปแล้วฮะ ตอนแรกครั้งแรก challenge แรกนายะได้ รอดแบบไม่น่าเชื่อนะครับ โอ้โห นี่นะครับ เมื่อกี้ไม่รู้กดอัดหรือเปล่านะครับแต่ผมได้นะ นะตอนนี้เหลือเวลาอีก35 นาทีนะครับ เมื่อกี้กดอัดกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น้าอ้นมาครับผมน้าอ้นได้นะปลายาง ตอนนี้คนละหนึ่งนะครับ
พร้อมพร้อม
โอ้โหเสียงดังเลยครับนี่ <laughs> ดู
ปลายางนะจ๊ะ
โอ้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลายางปลากระเบิก
อุ้ย ตัวใหญ่ของน้องอีกถ้าหางขาดนี้ต้องตีต่อนะ
โอ้โหโคตรใจร้ายเลยอ่ะ
ดูกัด เข้าไปแล้วดูดิโอ้นี่เป็นสีอันนี้นะสีปลาซิวเออเนาะ
นี่ สีปลากระซิวครับ
นะโห
พร้อมพร้อม
โอ้ตัวใหญ่ผมอีกอะตัวเริ่มเลย
พร้อมพร้อม
เริ่มเลยไม่ถ่ายแล้วพอแล้วครับ
ปลากระพง
โอ้โหรอด โอ้ใหญ่เพื่อนเลยดูดิ
รอดรอด
ตัวเริ่มนะ
นะของน้ามันแค่ปลากระพง
ตัวใหญ่ นี่
ยกหัวออกจากอกอะ น้ามันแค่ปลากระพงของผมปลากระพงขนาดแต่ใช้นิ้วนางเขี่ยด็อกแดกด็อกแดก ต้องให้เรามาหมุนเนี่ย ให้เรามาหมุนอยู่เนี่ย
นี่เหลือ2 นาที 2 นาทีครึ่ง บางคนนี้เขาอยากจะเปลี่ยนเหยื่อใจจะขาดแล้วนะ
เพลินไงไล่หาเพลินไง ก็เลยมันไง วันนี้เราเดินกันทั่วบ่อ ไอ้ถามว่าเพลินไม่ได้เพลินหรอกผมเนี่ยเครียดชิบหายเลยไล่หาปลาไปกันหมดแล้วสองคนโดนหมดแล้ว
พักนะครับ challenge ที่2นะครับก็เสมอกันคนละแต้มหมดเลยนะครับ โห ผมบอกเลยผมดวงล้วนๆเลยนะตีไปนะ ตก มันคง น่าจะกัดตอนโรยนะครับจะให้เลือกเหยื่อนะครับเอาให้ ที่ถูกใจ คนละ3ตัวครับให้เปลี่ยนได้นะเพราะว่า challenge แรกนะการแข่งขันครั้งแรกกับครั้งที่2นี่ดูเหมือนจะโดนข่มขืนนะครับ <laughs> ใช่ไหมนะอ้น <laughs> นะอ้นบอกเหมือนโดนข่มขืนนี่เราให้เลือกได้3ตัวนะครับเดี๋ยวรอนะเดี๋ยวรอนายะเขากำลังเคาะปลั๊กนะครับ ทำไมนายะถึงยังไม่เลิกครับเพราะว่าเขา นั่นเพราะเขาเคาะได้ครับ <laughs> เขาเลยยังไม่เลิกการเคาะปลั๊กนะครับ เดี๋ยวเราผมให้เลือกดีกว่านะ เหยื่อคนละ3ตัวครับ จะอะไรอะไรก็ได้3ตัว แล้วก็ เดี๋ยวเราตั้งนาฬิกาดูเวลาแล้วกันเนาะเที่ยงมารวมกันว่าจะได้เท่าไหร่ นะเอาตอนนั้นดีกว่าก็เป็นน่าจะเป็นสุดท้ายแล้วเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนแล้ว ไม่ไหวสายจะปักร่มแล้วนั่งแล้วผมไม่ไหวแล้ว นะสุดท้าย กระดี่ตัวนี้นี่จะปลดก็ยังไงอยู่นะ
ไม่กัด
แต่ปลามันหาวไง <laughs> มันหาวแล้วตีเข้าปากเลย
เข้าปากเลย
อ่ะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนน้องเก็บไว้ก่อนดีแล้วก็เป็น นะทรงกาแลนนะครับนี่หางแหลมๆแล้วก็เป็นตัวนี้ของยี่ห้อกาแลนเลย หางตุ่มๆเนี่ย
ของบ๊อบบี้การัน
โอเค ใช่ตอนนี้ของแท้ จริงๆผมซื้อไว้จะ2 ปีแล้วนะเพิ่งได้เมื่อบ่อที่แล้ว เมื่อกี้ทางหัวบ่อนะคนนั้นก็
ใช่
ได้นะ easily ใช่
สนเจิ้นไปเลย
นี่เขามีตัวเด็ด นี่ โอ้นี่อันนี้กัดจนสีถลอกอ่ะ <laughs> มีดีคอนแทคด้วยโอเคของน้องอ้นมีดีคอนแทคตัวหนึ่ง easily ตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้อะไรนะครับ
Red Fox ครับ
Red Fox โอเค ที่นี่ก็กัดดีนะตัวนี้ นั่น
ลองดู ไม่รู้จะเอาเปล่า
คล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้เป็นหางหนอน อันนี้ยี่ห้อเดียวกันแบบ
ยี่ห้อเดียวกันพี่ Red Fox
ยี่ห้อเดียวกันอ๋อแต่คนละทรงนะโอเคนะตอนนี้นะ
อันนี้ของยิกยิกรัว
อันนี้ใช่ของผมก็ใช้ผมใช้สีดำโอเคตามนี้นะครับ
ใช่
มา เที่ยงเลยนะดู เวลาตัวเองเลยนะเที่ยงเจอกันที่นี่นะครับ
ได้ครับ
โอเคครับผม ฮานาก้ามา
ครับผม
กี่แต้มแล้วครับ
ตัวที่สองเองครับ
โอ้ มันก็ขึ้นเรื่อยๆอะเนาะ
ครับ
ครับผม
วนกลับมาเล่นสีเดิม
เรามาแอบดูเหยื่อเขา
เล่นกระดงกระดี วันนี้ยิกยิกเข้ามาแรงนะไม่ธรรมดานะ
นี่ตีนี้นี่ผมโดน10 นาทีก็เที่ยงแล้วนะครับตอนเมื่อเช้านะ30นะมีนักตกปลาประมาณ30นะครับ29 30ตอนนี้คือ40คน โอ้โห ก็ถือว่ายังโชคดีนะได้พอแต้มหนึ่ง วันนี้เป็นวันเก็บตกนะครับแล้วคิดดูว่าเราแบบบังคับเหยื่อนะโดยการจับสลาก ครั้งแรกก็มี4คนนะมีนะ กิฟนะครับนากิฟเนาะ ปรากฏว่านากิฟชนะนะนากิฟ
ใช่
มาเล่น
ได้คนเดียว
ได้เป็น
ปลายาง
แกเป็นปลายาง
น้ำเช้าด้วย
น้ำเช้าตัวใหญ่นะแต่ว่าได้แต้มมา เรากลับเงียบกันหมดเลยครั้งที่2เราก็เหลือกัน3คนนะครับก็จับฉลากขึ้นมาแล้วก็ มีการแบบ ใครคนนั้นออกชนะคนแรกที่ได้คนแรกก็สามารถที่จะ แลกเหยื่อกับใครก็ได้อะไรเงี้ยนะครับก็สรุปว่าคือเสมอกันนะครับตามคลิปนะครับก็เสมอกันนะ
ได้คนละตัว
ก็ ได้คนละตัวนะที่3ก็เหยื่อ3คนละ3ตัวนะครับก็ชั่วโมงหนึ่งก็นั่นแหละ
แห้วครับ
<laughs> สรุปใช่นะ
ไม่โดน
ไม่เจอเลยครับ
สรุปให้ผมแล้ว นะครับก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์สนุกเนาะ ก็ถือว่า เก็บตกนะแต่39คน ณ <laughs> เวลาเที่ยง39คน
ขาดอีกใบหนึ่งได้ gift voucher
อ๋อจะมี gift voucher ด้วยนะเขาแจก
อันนี้
gift ด้วยนะครับที่เนี่ย
แจกใบหนึ่งพี่
หมายถึงว่า
30
30คือแจก1 ใบ
แจก1 ใบ40 2ใบ
อ๋อ40แจก2ใบนี้ถ้ามาเดินมาอีกคนนึงนี่ก็
สบายเลย
ไปนะอ้นลงอีกคัน
ไปลงมาเลย
ใครลง นายาลง
และห้ามตกคันเดียวนะ
ตกสองคัน
ต้องตก2คัน
สองมือเหรอ
มี ประมาณวันที่19 พฤษภานะนี่ผมจะ น้าอ้นจะพาไปเปิดประสบการณ์ปลาวังไหมเขาเรียกปลาวังไหม
วังน้ำจืด
แต่เป็นปลาวังน้ำจืดนะครับบ้านซากปราจีนบุรีนะครับนี้ก็ถือว่าเราก็จะไปขอประสบการณ์นะเพราะเรายังไม่เคย
ใช่ครับแถวๆนั้น
เป็นปลาวังที่ ราคาถามว่าแรงสำหรับผมไหมก็แรงนะเพราะผมไม่เคยตกปลา <laughs> คันหนึ่ง
ประมาณนั้น
พันกว่าบาทแล้วกันนะอย่าบอกราคาเต็มเลยเดี๋ยวแฟนรู้
1,500
<laughs> เดี๋ยวผบ.รู้
หลุดไปแล้วแหละไม่ทันแล้ว
โทษตัว ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมนายานะคร
คัรับ
บนาอ้นด้วยครับนากิฟทางนู้นครับ นะครับก็ฝากติดตามนะครับ PapahomeFighting อ๋อผมให้ นายะกับนาอ้นปิดคลิปให้ผมดีกว่า
ก็ บายโชคดีติดตามช่องสับ สับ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 ใครด้วย โอเคนะจ๊ะ
ชื่อช่องก่อนชื่อช่องผมก่อน
PapahomeFighting
อะไรนะปาพระโฮมเหรออ๋อนี่นะครับ
ขอบคุณครับ
ถ้าเจอที่ไหนทักได้นะครับเดี๋ยวแกจะแจกนะครับ แกพกมาประมาณตันกว่านะครับเนี่ย ประมาณ1,000 กว่าแผ่น
โลโก้นี้จะได้ปลาสองตัว
ใช่นะครับ
ใช่ไหม
นะอย่าไปติด
ใช่ ได้ปลาสองตัวเหรอ อู้ไม่เอาแล้วถ้าปลาสองตัว โอเคฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดสับตะไคร้ตัดตะไคร้ด้วยไปพี่ยักษ์
โอเคครับ
ดีเลยพี่ผมว่า
โอ้ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆครับผม
แล้วแต่พี่ ได้ผมได้หมดพี่จะทั้งวันผมก็ทำได้วันนี้ผมทำใจมาแล้ว ไม่ใช่รอยพี่บิด พี่ต่อหน้ามาม้วนม้วนปุ๊บมาตอนจังหวะปล่อยแล้ว ปิด มันเลยเป็นอย่างนั้น